อืม อากาศเย็นๆนะครับ เออจะไปไหน เอ๊ะ เมกี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเหยียบต้นข้าวต้น มันไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เอ่อปล่อย อันนี้เลิงกอเนี่ยนี่ไอ้อันนี้ตัวตัวผู้ อืมขนาดนั้นตะกรุเลยเนาะ อ้วนๆครับ แต่ช่วงนี้ก็พร้อมหน่อยนะครับเพราะมันดูดูจากในคอกครับ อันนี้ก็คอกนี่ พร้อมมากครับ เป็น วัวพื้นเมืองนะครับ นะครับ เป็นวัวพื้นเมืองนะครับเลี้ยงแบบทำ เลี้ยงแบบเลี้ยงแบบบ้านๆนะครับ นะครับ พอจะเป็นหนึ่งเก็บนะครับ นะครับ เลี้ยงแบบ พื้นบ้านนะครับ นะครับ ปล่อยเชือกปั๊บ วิ่งเลย นะครับเพราะว่าเขาไม่ค่อยได้ผูกนะครับ ปกติเลยแล้วก็ต้องเอ่อวัวไล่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 ทุ่งนะครับ นะครับ เป็นวัวไล่ทุ่งครับแต่ว่าช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวเขาทำนาครับก็เลยต้องผูกไว้นะครับ ถ้าไปไหนก็ไปกินข้าวเขานะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเกิดปัญหานะครับ นี่ครับ ส่วนนั้นก็ เป็นตัวที่แพ้เขานะครับ ก็เลยไม่ไม่ไม่มาดูในฝูงนะครับ นะครับ ครับ นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว ติดตามคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมตัดถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะครับ ติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ